ไหนดูซิตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อ๋อตัวเมียเหรอคะ เอ้า แล้วหนูไปโดนอะไรมาเนี่ย
มันโดนรถจักรยานเด็กเฉี่ยวเมื่อเช้าอะครับ <laughs> เป็นไงบ้างไอตัวเล็ก หืม
โอ้ยสงสารจัง
อ๋อขอโทษทีนะครับพอดีผมหลบทางให้คนเดินนะครับ
แล้วไม่มีใครพามันไปหาหมอเหรอคะเนี่ย
คุณเคลียร์ก็รู้ว่าเด็กแถวนี้มันก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไรแล้วมันจะมีใครมีปัญญาพาลูกหมาไปหาหมอครับ
ไม่ต้องเรียกคุณก็ได้ค่ะ เรียกเคลียร์เฉยๆก็ได้
อ๋อ ครับพอดีผมเห็นว่าเคลียร์เป็นลูกเลี้ยงของคุณลำพร ผมก็เลยคิดว่าเคลียร์น่าจะอยากให้ทุกคนเรียกว่าคุณ ผมช่วยอุ้มไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เคลียร์อุ้มได้ ไป ไปทางนู้นกันดีกว่า หลังร้ายกินเข้าไปอีกเร็ว กินเยอะๆแกจะได้โตเร็วๆแล้วแผลแกจะได้หายเร็วๆไง เร็ว ไม่กินก็ไม่กินเนาะเนาะ
ที่อพาร์ตเมนต์นี้เขาห้ามเลี้ยงหมานะ
เคลียร์ไม่ได้เลี้ยงค่ะเคลียร์แค่ให้มันอยู่ชั่วคราวเฉยๆ
อย่างนี้เรียกว่ามีเหตุผล หรือเรียกว่าแถดีล่ะฮะ
เคลียร์ไม่ได้แถค่ะ ถึงเคลียร์เลี้ยงเคลียร์ก็ไม่ได้ทำผิดกฎอพาร์ตเมนต์ซะหน่อย อพาร์ตเมนต์เขามีกฎว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ในตัวตึกแต่นี่เคลียร์เลี้ยงข้างนอกนี่ค่ะ
อย่างนี้นี่เองที่อาจารย์เคยบอกว่ากฎมันมักจะมีช่องโหว่อะ นี่ พี่ว่าถ้าเคลียร์เป็นทนายเนี่ยนะเคลียร์ต้องเป็นทนายที่เก่งคนหนึ่งเลยนะ
เคลียร์ไม่ได้เก่งอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่เคลียร์พูดเป็นช่องโหว่ของกฎหมายหรือกฎของสังคมอันไหน เคลียร์ก็พูดไปตามที่เคลียร์เห็นเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคนหรือหมา ไม่มีใครอยากอดมื้อกินมื้อหรอกค่ะ ทุกคนก็อยากมีที่พักพิงแล้วก็อยากมีกินทุกวันเท่านั้นเอง
นั่นสินะ ไม่มีใครอยากอดมื้อกินมื้อ ทุกคนก็อยากมีที่พักพิงแล้วก็มีกินด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าคน หรือหมา
พี่ราชาคะ เคลียร์ไม่ได้
เคลียร์
มีอะไรคะคุณ
วันนี้ฉันได้ข่าวดีที่สุดในชีวิตเลยล่ะ
ข่าวดีอะไรเหรอคะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึง